วันนี้เปลี่ยนอาชีพอีกแล้วเรา มาเป็นซ่อมพวกอิเล็กทรอนิกส์ ลูกค้าไหนเบิดวะ
โอ้ย กูละงึดง้อ บ่มีร้านอื่นเปิดอีกแล้ววะ มาร้านนี้อีกแล้ว โอ้ย ช่าง ช่าง ต้องถอดเกิบว่าหลง หลง หลง ได้ล่ะ
อิหยัง
โอ้ย ซ่อมพัดลมมานี่
ซ่อมอยู่
ซ่อมให้ข่อยแน่นี่
เอามาทำไม เอามา มา
ได้อยู่บ่เนี่ย
ได้อยู่ แต่บ่เห็นบ่นี่ ข่อยซ่อมวิทยุอยู่นี่ ให้ลูกค้าอยู่นี่
ซ่อมโดนไปได้ล่ะ
ว้าย มาโลด มันก็แล้วแต่อาการเลยเนาะ มา มา มา
โอ้ย เอ้า
เอามา
มันได้มื้อนี่เด้อ
เออ ได้มื้อนี่แหละ
ไปใส่มื้อนี่เด้
เออ จัก 10 นาทีจังมาเอา
ไหวบ่นี่เจ้าดิ
ไหว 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 ไป ไป ไป
ตาก็ยังบ่สามัคคีอยู่ โอ้ย
มาหาดูถูกช่างหลาย เอ้ย เฮาน่ะไปอบรมมาตั้งโดน ลองเทสมึงดู อ้าว เข้าแล้ว แต่ละฮูมัน ออกแล้ว ไปเรียนมา สบาย อ่ะ ติดแล้ว อ้าว ติดแล้วบาดนี้ เออ สาดมือกู เอา เสร็จแล้วประกอบให้มัน มันมา จังเอากับมัน 100 อ้าว มันมาแล้วจ้อย
แล้วเราบ่ช่าง
แล้ว แล้ว มาเอาทำไมอะ
โอ้ อันใสๆ เทส เทสดู เทสระบบให้ข่อยเบิ่งดู
เทสบ่
เออ ได้อยู่บ่
ได้แล้วเนาะ
เอา
ข่อยละซ่อม
เออ เออ อัน เออ
เออ เออ เออ ซอย
เออ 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 เออ
เออ เอาไป มาดิ
เออ หมุนแล้ว เออ เอา อันนี้คือเป็นจังซี่ โอ๊ย
ขอโทษ
โอ๊ย เจ้าก็ได้
โอ๊ย
มันคือเป็นจังซั่น โอ้ มาหาหยอกกัน
มันด่าเจ้า เจ้าติ
เออ หาหยอกข่อย
เดี๋ยว ขอใส่ก็เข้าหนึ่ง
เอา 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 โอ้ย ช่างเอ้ย
หมุนเบิด ชิบหายการช่าง
เจ้านี่ มันฮ้างกว่าเก่าบ่ แต่พัดลมข่อยนี่ โอ้ย ได้บ่น้อมื้อนี้
เข้าไปลูก
จักบาทล่ะ
100 ครับผม
ปาด 100 พุ้นน่ะ
แม่นครับ
โอ้ ขอตื่มอีกหน่อยหนึ่งก็ได้เครื่องใหม่เลย
เอา โอ้ย เสร็จแล้ว
มันซ่อมแนวใด แต่ว่า 100 มันเปลี่ยนอะไหล่เปลี่ยนหยังให้กูบ่ล่ะเนี่ย โอ้ เทื่อหน้าให้เปิดได้เด้อ ร้านอื่นเด้อ บ่อยากมาแล้ว